ไปดูสถานการณ์พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับสถานการณ์โดยรวมตอนนี้นะครับตรวจสอบความเคลื่อนไหวฝ่ายทหารกัมพูชาในบางพื้นที่ก็ยังคงนะครับวางแนวกำลังในที่ตั้งของฝั่งของตนเองทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ
ไทยก็จัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาแล้วก็เตรียมพร้อมในการปฏิบัติการตอบโต้ตามสถานการณ์นะครับ
ครับโดยทางเมื่อวานนี้นะครับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ก็ได้มีการแถลงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับสถานการณ์โดยรวมเนี่ยตรวจสอบพบว่าทางทหารกัมพูชานะครับก็ยังมีการเคลื่อนไหวในบางพื้นที่นะครับปัจจุบันเนี่ยกองกำลังทั้งสองฝ่ายก็ยังคงวางกำลังตามที่มั่นของตนเองนะครับฝ่ายไทยก็มีการจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าสังเกตการณ์ต่างๆนะครับในการตรวจการพื้นที่ดังกล่าวนะครับเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็เตรียมพร้อมในการปฏิบัติการตอบโต้กับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ครับทางกองทัพภาคที่ 2 ก็ได้มีการแจ้งกรณีที่กำลังพลเสียชีวิตนะครับซึ่งกำลังพลที่เสียชีวิตเนี่ยนั่นก็คือพลทหารพิทยุทธโสดานะครับเสียชีวิตที่ภายในห้องสุขาบริเวณปราสาทตาเมือนธมที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับตรงนี้เป็นทหารอยู่ในสังกัดกองพันทหารราบที่ 21 หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 นะครับเบื้องต้นผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในลักษณะที่นอนตะแคงอยู่ภายในห้องน้ำนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะครับชันสูตรพลิกศพต่างๆนะครับว่าสาเหตุในการที่เสียชีวิตเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับแต่ว่าในเรื่องของสิทธิ์ดูแลสวัสดิการเนี่ยก็คือทางกองทัพก็บอกว่าดูแลอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องของการดูแลผู้อพยพนะครับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการต่างๆทางภาครัฐภาคเอกชนนะครับก็มีการดูแลอยู่อย่างต่อเนื่องตอนนี้นะครับมีศูนย์ที่ดูแลเนี่ยอยู่8ศูนย์นะครับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มีการเพิ่มจำนวนคนที่อพยพนะครับตอนนี้ยอดปัจจุบันอยู่ที่437 คนนะครับเนื่องจากความ วิตกกังวลต่างๆก็เริ่มคลายตัวลงนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีในส่วนของการดูแลตรงนี้อยู่นะครับจิตอาสาพระราชทานนะครับเรื่องนี้ทางพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์ครับรองแม่ทัพภาคที่ 2 ก็ได้เป็นคนดูแลในส่วนนี้นะครับก็มีในส่วนของศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 22เนี่ยมาดูแลในส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลเรื่องขนย้ายสิ่งของนะครับเครื่องใช้อุปโภคบริโภครวมถึงในเรื่องของทานน้ำใจต่างๆจากหลายหน่วยงานนะครับหลายจังหวัดก็เข้ามาดูแลในส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่อุดรธานีก็มาส่งในเรื่องของอาหารนะครับแล้วก็ในเรื่องของสิ่งของอุปโภคต่างๆนะครับแล้วก็สนับสนุนส่งกำลังใจให้กับพี่น้องและก็ทหารที่ปฏิบัติในแนวชายแดนตรงนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการแจ้งเตือนประชาชนนะครับเรื่องนี้ก็ฝากด้วยนะครับในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ก็อยากจะแนะนำประชาชนนะครับให้ติดตามในทางรัฐนะครับที่เป็นข้อมูลข่าวสารจากทางการเพื่อที่จะได้ทันต่อสถานการณ์นะครับและก็จะได้มีข้อเท็จจริงที่ถูกต้องป้องกันการรับรู้ข้อมูลที่อาจจะคลาดเคลื่อนหรือว่าเฟคนิวตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ